ความรวยแม่งชอบความมั่นใจ ความมั่งคั่งลูกค้าแม่ง ชอบความมั่นใจจากเราจริงไหมความมั่นใจเท่ากับการยืนด้วยพลังงานของซอสคุณไม่มีทางที่คุณไม่มั่นใจ คุณไม่มีทางที่คุณจะดึงดูดไม่ได้ เพราะพลังงานนี้สวมเข้าไปในตัวคุณ และพลังงานมั่นใจนี่แหละ ที่มันบอกว่าคุณ matching ได้ถูกต้องแล้ว กับเงินก้อนมหาศาลกับเงินล้านมหาศาล ความมั่นใจมันไม่ใช่แค่พลังของเราคนเดียวนะเว้ยกว่าจะ boost พลังความมั่นใจจากภายในของเราจากเราจากตัวมนุษย์ Lady May ไม่สามารถใช้พลังงานแบบนี้จากตัว Lady May เองคนเดียวแต่เมื่อไหร่ที่เรามั่นใจเท่ากับยืนด้วยพลังงานของซอสมองทุกอย่างด้วยพลังงานของซอส จบ เงินเท่าไหร่ล่ะ พลังงานอะไรล่ะ ลูกค้าจะซื้อเท่าไหร่ ยอดขายเท่าไหร่ เมื่อฉันยืนด้วยพลังงานของซอส ไม่มีทางที่ drop พลังงาน ทำไมไม่ต้องพูดข้อนี้เรื่องความมั่นใจ เพราะถ้าคุณไม่มีความมั่นใจ มันไม่ใช่ไกด์มันไม่ใช่สัญญาณที่ถูกต้อง ความมั่นใจมันเกิดจากการที่คุณ แม่งรู้แล้วว่า back กูแม่งใหญ่ ความมั่นใจแม่งรู้ว่า back กูมันใหญ่อะ เข้าใจป่ะ ไม่มีทางที่เราจะ ถึงเราทำผิดพลาดแต่ back กูใหญ่ back กูเป็นซอสอะ back กูเป็นพระเจ้าอะ back กูเป็นจักรวาล มีพลังราวกับว่า คุณมีบอดี้การ์ด5คนแล้วยืนตามคุณอะ เดินเหมือนกับว่าคุณมีบอดี้การ์ด5คนเดินตามคุณคุณคุยกับลูกค้าเหมือนกับว่า คุณมีพระเจ้าอยู่ back อยู่เบื้องหลังคุณน่ะพร้อมที่ support คุณเสมอพร้อมที่บอกว่า yes จัดไป เอาเลย back กูใหญ่ ไม่มีพลังไหนแม่งจะจูนแล้วสุดยอดเข้ากับพลังงานจักรวาลพลังงานซอสแล้วนะเว้ยมั่นใจสุดโอเคไหม แล้วเวลา Lady May เดินอ่ะเวลาเดินคนเดียวอ่ะ Lady May จะจินตนาการเสมอว่าฉันมีบอดี้การ์ด5คนยืนอยู่ข้างหลัง มาดามนะมั่นใจขายของให้ลูกค้ามั่นใจเรากับว่า พระเจ้าอยู่ back เราอะซอสอยู่ back เราอะไม่มีทางที่จะกลัวลูกค้า หรือว่าต่อรองอะไรก็แล้วแต่ฉันต่อรองได้หมดหรือ present งาน ฉันมี back อยู่ข้างหลัง มันไม่ใช่ความมั่นใจจาก Lady May นะเว้ย แต่มันมั่นใจจากความเชื่อ จากการกระทำที่ซอส ส่งพลังงานมาให้ แล้วไลฟ์นี้ก็คือซอสส่งพลังงานแบบอุดมสมบูรณ์ สว่างโปร่ง เคลียร์ชัด และ โคตรบรมมั่งคั่ง โอเคป่ะ ไม่มีอะไรที่เราจะต้องกลัวแล้วค่ะ ถ้าเรามี ความมั่นใจด้วยการยืนด้วยพลังงานซอส และเมย์จะบอกในความรวยแม่งชอบความมั่นใจ ความมั่งคั่งลูกค้าแม่ง ชอบความมั่นใจจากเราจริงไหมใครที่เป็นแม่ค้าออนไลน์ใครที่ทำเป็นโค้ชเป็นครู หรือต้อง present งานหรือว่าต้องขายของอ่ะทุกคนไม่ต้องขายของอ่ะ ต่อให้ไม่ขายคุณเป็นพนักงานคุณต้อง present ตัวเองอ่ะ ถ้าคุณไม่มั่นใจลูกค้าไม่ซื้อถูกปะ ลูกค้าไม่สนใจคุณถูกปะข้อนี้แม่งคือความจริง